สวัสดีครับผมก๊อฟ สเปเชียลลิส ครับ วันนี้เรามี BYD ATTO สาม นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของกล่อง AI Media Box ครับ MICHIGA ครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน ATTO สาม นะครับ เราจะมารีวิวในส่วนของกล่อง เอ ไอ Box ครับ MICHIGA X Play ห้า นะครับ การทำงานนะครับ เสียบเข้าไปครับ จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จับเวลาได้เลยครับ สิบห้า วิครับ ตัวนี้จะเป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ รวดเร็วครับ ไม่ถึง สิบห้า วินะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ การตั้งค่านะครับ เชื่อมต่อ Hotspot นะครับ วิธีการทำงานนี่บอกให้เลยว่าง่ายมากนะครับท่านผู้ชม กดหน้า Home ครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเลยครับ
แอร์เหมือนเดิม
นะครับ โอเค
เมนูอยู่ข้างบนนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวถ้าแตะรถก็จะกลับไปที่หน้าเดิม
โอเค แต่ในส่วนของเมนู car นะครับ ก็คือจะเป็น original ของรถนะครับ แต่ที่ Apple CarPlay ก็จะเป็นแอปพลิเคชันของ เอ ไอ Box นะครับ ก็จะมี Google Map นะครับ YouTube นะครับ TikTok นะครับ ทู ไอ ดี เอ ไอ เอส Play นะครับ นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันมากมาย
แล้วก็
Netflix ได้นะครับ
เรามาดู
อ่า YouTube ครับ อ่า เนี่ยครับ ควบคุมดังเบาได้นะครับ อ่า
เนี่ยเราจะใช้งานแบบ iPad นะ คือดันขึ้นอย่างนี้
นะครับ โอ้ ใช้งานสะดวกสบายมากครับ เลื่อนลงมาครับ ย่อนะครับ โอ้ สุดล้ำจริงครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ forward
นี่ลื่นแรงเร็วจริงครับ โอ้โห
สัมผัสกับปาก ปากกับปากกับเสียงสัมผัส
นะครับ อ่า ดูในส่วนของ YouTube นะครับ การร้องเพลงเนี่ยฮะ ไม่รีเลย์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เปลี่ยนแท็กนะ
นะครับ นะครับ สามารถนะครับ เปลี่ยนแท็กได้นะครับ สะดวกสบายจริงครับ กล่อง MICHIGA นะครับ X Play ไฟว์ นะครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ
ภาพชัดๆแบบ สี่ เค
นะครับคุณภาพเป็น โฟร์ เค เลยครับ คมกริบจริงครับท่านผู้ชมครับ
เรามาดูที่ TikTok กันบ้างนะฮะ
โอเคครับอ่า TikTok ครับ
เดินตามมาเลยไม่ต้องตามเป็นงง
โอ้โหเพลิดเพลินทุกการเดินทางจริงครับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจอะไรสัก
นะฮะมาดูที่
อ่า
เอ เอส Play
เอ เอส Play ครับ โปรแกรมพวกนี้นะครับทางร้านเราจะลงให้เรียบร้อยนะครับ
เว็บไซต์
นี่ครับ เอ เอส Play ครับ
ทีวีสปอร์ต ช่องกีฬา ซีรีส์ movie
โอ้โห
ไม่ต้องเสียเงินนะ
ตอบโจทย์จริงครับท่านผู้ชมครับ ครบเลยครับ
แล้วก็มาดูมาดูทีวีดิจิตอลดูอัตโนมัติ ไม่มีโฆษณา มีทีวี สองร้อย ช่อง ไทยแล้วก็ต่างประเทศอยู่ในนี้เลย
ทีวีออนไลน์ครับ
ทีวีอนาล็อก ทีวีดิจิตอล ทีวีออน หรือทีวีต่างประเทศ เอช บี โอ ภาษาต่างประเทศ
โอ้โห สุดล้ำจริงครับ สองร้อยกว่าช่องครับท่านผู้ชมครับ
หรือว่าไปดู Netflix
นี่ครับอันนี้ก็ภาพยนตร์นะครับเป็นหมื่นๆเรื่องเลยครับ นี่ครับ มาเรียบร้อยครับ
คือตัวอย่างถ้าอยากดูเต็มต้องกดตรงนี้ เต็มจอ เลือก ภาษาซับไตเติลภาษาพูด นะฮะเลือก episode ได้จากที่นี่
เลือกเป็นตอนได้นะครับถ้าเป็นซีรีส์นะครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปเรามาเข้าที่ Google Map
โอเค Google Map ครับ
สามารถพูดได้ว่าจะไปที่ไหน
โอเค สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ อ่าโอเคครับ
อยู่ที่นี่
นี่ครับ Specialist ครับ
เห็นไหมฮะ
นี่ครับปักหมุดเรียบร้อยครับ
ดูสองหน้าจอ สองหน้าจอพร้อมกันนะ
โอเคครับสองหน้าจอก็เรียกว่าระบบ Split Screen นะครับ นี่ครับ ขวามือ Google Map ครับซ้ายมือ YouTube ครับ นี่ครับตอบโจทย์ทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ขยายเต็มหน้าจอได้
ขยายเต็มหน้าจอได้ครับ
อันนี้กล้องถอยหลังยังทำงานปกติอ่ะดู
โอเคครับ ในส่วนของกล้องถอยหลังครับ นี่ครับ ติดครบเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ
กลับที่เดิมไม่ต้อง
กลับมาเหมือนเดิมครับ
ไม่โดนลบออก ไม่หลุด
เล่นต่อเนื่องครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ